สวัสดีครับ วันนี้แซลม่อนค้าบเล่าเรื่องจะพามาตามติดเรื่องราวของเรย์ คร็อกชายผู้เปลี่ยนร้านเบอร์เกอร์เล็กๆ กลางทะเลทราย ให้กลายเป็นอาณาจักร fast food ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ คุณคิดว่าอายุ 52 ปี คือวัยที่ควรทำอะไรครับ หลายคนคงคิดถึงการเกษียณ การพักผ่อน หรือการเลี้ยงหลาน แต่สำหรับผู้ชายที่ชื่อเรย์ คร็อกในปี 1954 อายุ 52 คือวัยที่เขากำลังหมดตัว ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ มีคลิปแรงบันดาลใจดีๆ อีกมากมายให้เพื่อนๆ ได้เข้าไปรับชมรับฟังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังกันเลย เรย์ คร็อก เขาเป็นเพียงเซลส์แมนขายเครื่องปั่นมิลค์เชคที่เดินทางรอนแรมไปทั่วอเมริกา ขับรถเก่าๆ นอนโมเตลราคาถูก และกินข้าวข้างทาง ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลว เคยเป็นนักเปียโนตกอับ เคยขายถ้วยกระดาษ และตอนนี้เขากำลังขายเครื่องปั่นที่ไม่มีใครอยากได้ ในสายตาคนอื่น เรย์ คร็อกคือไม้ใกล้ฝั่งที่รอวันผุพัง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้สูตรราคาถูกและรอยยิ้มของพนักงานขาย มีความหิวกระหายที่รุนแรงซ่อนอยู่ และโทรศัพท์สายเดียวจากร้านอาหารกลางทะเลทรายกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาและวิถีการกินของคนทั้งโลกไปตลอดกาล วันหนึ่ง มีออเดอร์ประหลาดเข้ามาที่บริษัท เรย์ได้รับแจ้งว่ามีร้านอาหารเล็กๆ ในเมืองซานเบอร์นาร์ดิโน รัฐแคลิฟอร์เนีย สั่งซื้อเครื่องปั่นมิลค์เชคของเขาถึง 8 เครื่อง เรย์ตกใจมาก ปกติร้านทั่วไปแค่เครื่องเดียวก็ขายไม่ออกแล้ว ร้านบ้าอะไรจะปั่นมิลค์เชคพร้อมกัน 40 แก้ว ด้วยความสงสัยเขาจึงขับรถข้ามรัฐไปดูให้เห็นกับตา เมื่อไปถึงสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องขยี้ตาซ้ำ ผู้คนยืนต่อแถวยาวเหยียดกลางแดดร้อนระอุ เพื่อรอซื้อเบอร์เกอร์ราคา 15 เซนต์ ร้านนั้นไม่มีเด็กเสิร์ฟ ไม่มีจานชามให้ล้าง อาหารใส่ถุงกระดาษ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ลูกค้าได้รับอาหารภายใน 30 วินาที ร้านนั้นชื่อว่า McDonald's บริหารงานโดยสองพี่น้อง ดิกและแม็ก แมคโดนัลด์
เรย์ คร็อกยืนมองระบบการทำงานในครัวด้วยความทึ่ง สองพี่น้องไม่ได้ทำร้านอาหาร แต่พวกเขาสร้างโรงงานผลิตอาหาร พวกเขาตัดเมนูที่ไม่จำเป็นออก เหลือแค่เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายส์และเครื่องดื่ม พวกเขาวางแผนผังครัวอย่างแม่นยำ ทุกการเคลื่อนไหวของพนักงานถูกคำนวณไว้หมด การพลิกเนื้อ การใส่แตงกวาดอง การบีบซอส มันคือความสมบูรณ์แบบที่เรียกว่า Speedee Service System ในขณะที่สองพี่น้องพอใจกับร้านเดียวที่มีกำไรดี แต่เรย์ คร็อกมองเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เขามองเห็นโบสถ์แห่งใหม่ของอเมริกา เขามองเห็นร้านแมคโดนัลด์ตั้งอยู่ทุกหัวมุมถนน ตั้งแต่ฝั่งตะวันออกจรดตะวันตก เขาเดินเข้าไปหาพี่น้องแมคโดนัลด์และพูดประโยคที่เปลี่ยนโลกว่า ทำไมพวกคุณไม่ขยายสาขาล่ะ สองพี่น้องแมคโดนัลด์เป็นคนสมถะ พวกเขาเคยลองขยายสาขาแล้วแต่ล้มเหลวเพราะควบคุมคุณภาพไม่ได้ เรย์จึงเสนอตัวเป็นคนจัดการเรื่องแฟรนไชส์ให้ โดยแลกกับส่วนแบ่งเพียงเล็กน้อย ด้วยความอยากได้สัญญา เรย์ยอมเซ็นเงื่อนไขสุดโหดที่ระบุว่า ห้ามเปลี่ยนแปลงอะไรในร้านแม้แต่นิดเดียว ถ้าสองพี่น้องไม่อนุญาต นี่คือจุดเริ่มต้นของสงคราม เรย์ทุ่มเทชีวิต เอาบ้านไปจำนองเพื่อสร้างสาขาแรกของเขา เขาทำงานหนักจนสายตัวแทบขาด แต่กำไรที่ได้มันน้อยนิดจนแทบไม่พอจ่ายดอกเบี้ยธนาคาร ซ้ำร้ายสองพี่น้องยังคอยขัดขวางไอเดียใหม่ๆของเขาตลอดเวลา เรย์อยากลดต้นทุนค่าไฟ สองพี่น้องก็บอกว่าไม่ เรย์อยากเปลี่ยนเมนู สองพี่น้องก็บอกว่าไม่ เรย์ คร็อกในวัย 50 กว่ากำลังจะล้มละลายอีกครั้ง ทั้งที่มีธุรกิจที่ดูเหมือนจะรุ่งโรจน์อยู่ในมือ ในวันที่มืดมนที่สุด เรย์ได้พบกับนักบัญชีอัจฉริยะชื่อ Harry Sonneborn แฮร์รี่ดูบัญชีของเรย์แล้วหัวเราะ ก่อนจะบอกความลับที่เรย์ไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เรย์คุณเข้าใจผิดแล้ว คุณไม่ได้ทำธุรกิจขายเบอร์เกอร์ คุณกำลังทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต่างหาก แผนการใหม่จึงเริ่มขึ้น แทนที่จะแค่ขายแฟรนไชส์ เรย์เริ่มกว้านซื้อที่ดินและปล่อยเช่าให้คนที่จะมาเปิดร้านแมคโดนัลด์ วิธีนี้ทำให้เขามีรายได้ที่มั่นคงจากค่าเช่า และที่สำคัญที่สุด เขามีอำนาจเหนือแฟรนไชส์ ถ้าใครไม่ทำตามกฎ เขาก็แค่ยกเลิกสัญญาเช่าที่ดิน กลยุทธ์นี้ทำให้เรย์ คร็อกรวยขึ้นอย่างมหาศาล และมีเงินทุนมากพอที่จะทำสงครามครั้งสุดท้าย เมื่อเรย์มีอำนาจต่อรอง เขาตัดสินใจขอซื้อกิจการทั้งหมดจากสองพี่น้องแมคโดนัลด์เพื่อที่เขาจะได้เป็นเจ้าของแบรนด์แต่เพียงผู้เดียว สองพี่น้องเรียกราคาที่สูงลิบลิ่วในสมัยนั้นคือ 2.7 ล้านดอลลาร์ เรย์กัดฟันหาเงินมาจ่ายจนครบ แต่ในวินาทีสุดท้าย สองพี่น้องขอเก็บสาขาต้นกำเนิดที่ซานเบอร์นาร์ดิโนไว้เป็นของตัวเอง
เรย์โกรธมาก เขาตกลงยอมให้ แต่เขาก็เล่นเกมโหดด้วยการเปิดร้านแมคโดนัลด์สาขาใหม่ฝั่งตรงข้ามร้านของสองพี่น้อง และตั้งชื่อว่า The Big M เพื่อบีบให้ร้านต้นตำรับเจ๊ง และเขาก็ทำสำเร็จ ร้านต้นกำเนิดต้องปิดตัวลง ส่วนชื่อ McDonald's ก็กลายเป็นของ Ray Kroc โดยสมบูรณ์ Ray Kroc ใช้เวลาช่วงบั้นปลายชีวิตพา McDonald's ไปปักธงทั่วโลก เขาไม่เคยหยุดทำงานจนกระทั่งเสียชีวิตในวัย 81 ปี ทิ้งอาณาจักรที่มีมูลค่ามหาศาลไว้เบื้องหลัง หลายคนอาจมองว่าเขาเป็นนักธุรกิจที่โหดเหี้ยม เป็นขโมยที่ฉกฉวยไอเดียคนอื่น แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ถ้าไม่มีความดื้อรั้น ความทะเยอทะยาน และความไม่ยอมแพ้ของชายวัย 52 คนนี้ แมคโดนัลด์คงเป็นแค่ร้านอาหารเล็กๆ ที่เลือนหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ เรย์ คร็อกเคยกล่าวไว้ว่า โชคคือผลพลอยได้ของเหงื่อ ยิ่งคุณเหงื่อออกมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งโชคดีมากเท่านั้น เรื่องราวของเขาบอกเราว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะล้มเหลวมากี่ครั้ง ตราบใดที่คุณยังกล้าที่จะคว้าโอกาสและเดิมพันด้วยทุกอย่างที่มี ความสำเร็จก็เป็นไปได้เสมอ และเช่นเคย ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องแซลม่อนค้าบเล่าเรื่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ